คนอย่างผมไม่เคยขานชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะ และคนอย่างผมเนี่ยนะครับผมชัดเจนนะ ไม่ต้องดัดจริตนะครับ เอาชัดเจนเลย คนเราจะแต่งงานกับใครเขาไม่แต่งกับเราเราจะไปบังคับเขาได้ยังไง ผมก็เห็นพูดอย่างนี้ก็เสร็จทุกรายอะ ผมเนี่ยอยู่ในเวทีการเมืองนะ ศัตรูหมู่มารที่ทำผมนะส่วนใหญ่อะจบไม่สวยสักคนสักรายผมไม่ต้องไปทำอะไรอะเวรกรรมมันตามสนองเอง เดี๋ยวผมสวดมนต์ทุกเช้า สวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน แผ่เมตตาไปหาพวกคุณแล้วนะ แต่ละคนเนี่ยผมก็เห็นจบไม่สวยสักราย
ดังนั้นก็คือไม่มีโอกาสที่พรรคกล้าธรรมจะไปจับมือกับทั้งประชาชนแล้วก็ประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
เราอย่าไปประกาศว่าเราจับมือกับใครไม่จับมือกับใครเราจะไม่รู้ว่าเราได้กี่เสียง ประชาชนต้องตัดสินใจ ให้ประชาชนเขาเลือกนะครับ แล้วคุณประกาศตัวตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะโดนเชือดวันไหนเลยคือผมคุยกับคนในรัฐบาลนะครับ เวทีดีเบตที่มันสร้างสรรค์ผมจะไป แต่ถ้าไม่สร้างสรรค์เนี่ยนะไปยุให้คนทะเลาะกันผมไม่ไป ผมเป็นคนที่อุณหภูมิมันเดือดไว อาจจะส่งพี่ป๊อปพี่พูดสิงไปก็ได้ <laughs> ผมเมื่อคืนผมก็คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านนายกรัฐมนตรี มีหลายพรรคก็ประกาศไม่เอาท่านไม่เอาผมเนี่ยเอาไง บอกเราก็อยู่ด้วยกันดี <laughs> จะไปยากอะไรน้องๆหลายคนเนี่ยอายุที่ฟันน้ำนมยังไม่หลุดจากปากเนี่ยอย่าอวดเก่งมาก นะครับคุณชีวิตอีกไกล นะอนาคตอีกไกลรักษาตัวเองให้ดีๆ นะครับ คนนี้โอ้โหปากกล้า พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยผมก็แจ้งความไปเรื่อยต่างกรรมต่างวาระทุกวันนะอย่ามาว่ากันนะ หลายคนบอกว่าทำไมผมต้องแจ้งความถ้าคุณดีๆคุณใครจะไปแจ้งความคุณล่ะคุณไปใส่ร้ายเขาอย่างผู้นำพรรคบางพรรคเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับฝ่ายกฎหมายพรรคเขารวบรวมหมดแล้ว แต่คุณก็จะไปว่าพรรคเขาอีกนะก็คุณว่าพรรคเขาอ่ะเขาก็สวนกลับดิ ผมผิดเลยครับให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย ระหว่างกฤษฎีกาการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยคุณก็เตรียมตัวเลยนะฮะคุณอยากจะทำบ้านคุณเนี่ยลุกเป็นไฟได้ ผมพูดอย่างนี้แหละครับ แล้วผมปรึกษาฝ่ายกฎหมายระดับ ปรมาจารย์แล้วว่าตายแน่เลยเอ้ย ผมผ่านกระบวนการยุติธรรมมาทุกอย่างและพิสูจน์ตัวเองมาทุกอย่าง ไอ้คนที่ขาวขาวทั้งหลายเนี่ยนะ เบื้องหลังคุณเทาทั้งนั้นนะ เอาอย่างพรรคที่โจมตีผมทุกวันนี้ปาร์ตี้ลิสต์อะมีใครขาวบ้างอะ คนดำด้วยซ้ำไปแถวนครอะ หลายคนนะทั้งน้ำมันเถื่อนทั้งเกเร บ่อนการพนัน อย่าพูดมากกว่านี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ ดูที่เมืองนครนะผู้การนคร มันแสดงเห็นถึงอะไร มีอดีตรัฐมนตรีนครใคร บ้านเมือง